สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาคิดเลขเร็วครับ
โอเค2บวก2
4
1บวก1
2
9บวก0
9
6บวก3
9
2บวก8
10
10บวก0
10
1บวก6
7
4บวก1
5
1บวก2
3
9บวก1
10
3บวก0
3
7บวก2
9
1บวก5
6
5บวก0
5
1บวก4
5
2บวก1
2
2บวก1
2 2บวก1 3
0บวก3
3
2บวก5
7
1บวก0
1
1บวก3
4
3บวก2
5
0บวก4
4
4บวก2
5
ไม่ใช่ค่ะ4บวก2
6
3บวก1
4
8บวก0
8
7บวก3
10
6บวก1
7
0บวก5
5
5บวก5
10
4บวก5
4บวก5 11
ไม่ใช่ค่ะ4บวก 5
10 9
ถูกต้องค่ะ9 2บวก0
2
2บวก5
7
1บวก3 1บวก3
4
3บวก1
4
4บวก0
4
0บวก6
6
1บวก4
5
3บวก5
7
3บวก5
8
2บวก6
3บวก6ได้ไง
2บวก6
8
2บวก2
4
2บวก3
5
5บวก5
10
0บวก1
1
1บวก2
3
8บวก1
9
5บวก3
8
10บวก0
10
0บวก10
10
3บวก6
9
7บวก3
10
2บวก1
3
5บวก4
4 9
3บวก4
บวก4 เจ็ด
1บวก6
เจ็ด
1บวก5
หก
3บวก7
10
5บวก1
หก
6บวก0
หก
5บวก2
เจ็ด
9บวก1
10
เย้ <laughs>